ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม EQ ครั้งหนึ่งวันนี้อยู่คุณโฟร์เดอะอนิเมเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในกับตอนที่ชื่อว่าการต่อสู้ครั้งที่2กับจิตใจที่แตกสลาย ข้ามไปแล้วกัน แล้วก็เหมือนจะมีแผนการใหญ่นะครับผม
กูทำเยอะไปหรือเปล่าวะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าไปหาพาราดีกว่า
ได้อยู่ได้อยู่เก็บสำรองเลย
เห็นมันกำลังกังวลอะไรบางอย่างด้วย เออไหนๆก็ไหนๆแล้วไปถามดีกว่า
ไอ้นี่ผมว่าน่าจะเป็น skill แบบก๊อปปี้ไหมผมไม่รู้อะแต่ผมเดาตั้งแต่ EP แล้วว่าน่าจะเป็น skill ก๊อปปี้หรือเปล่า ให้มาทำเพิ่มอะ อ่าฮะปิดเอาไว้ เลสมาดูครับ นี่ อ่าฮะเปิดเอาไว้ หรือเปล่ามันยังไงหรือเปล่า
โอ้ย
โอ้
เอาพารา
ย ไบร์ทเอ้ยโทรหาไบร์ท
สวัสดีพารากำลังคิดอะไรอยู่เหรอ
กำลังลังเลอยู่
ลังเลอะไรอยู่เหรอ
<laughs>
คิดไม่ออกว่าจะโทรหาไอ้ไบร์ทน้องมันดีหรือเปล่าวะกลัวมันจะทำใจไม่ได้อะ
อ่าฮะ
ทางที่ดีก็ควรบอกไปเถอะไม่งั้นถ้าหากรู้ทีหลังมันจะเสียใจกว่านะ
บอกไปเถอะครับ ไอ้ไบร์ทมันก็นี่อยู่แล้วของมันอะ
เออมันนั้นก็ได้
ฮัลโหลมีอะไรเหรอ
ไอ้ไบร์ทอย่าเศร้านะ แต่พี่บ้าของไบร์ทและกรุ๊ป เสียงจากพารานะครับ
ปุ๊บ
มีอะไรคะ
พี่พาราโทรมาหา
ผมขอโทษได้ไหมอ่ะ
แป๊บแป๊บ
<laughs>
ฮัลโหลมีอะไรเหรอ
ไงไบร์ทคืออยากจะให้มาที่ฐานหน่อยอะแล้วว่าแต่น้องกรุ๊ปอยู่หรือเปล่า
อ
ยืนอยู่กับผืม
ม
คือมีเรื่องอะไรที่จะอยากให้มาถามสักนิดหน่อยอะ
ดีอยู่ว่าไง
พี่เองอะนะก็บอกเลยว่า
<laughs> โดนแน่
ร้ายร้ายมากด้วย
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับพี่
จะบอกอีกทีตอนที่ว่าเองมาฐาน
จะบอกอีกทีตอนที่ว่าเองมาฐาน
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่
ไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆเราต้องรีบไปฐานด่วนเลย
เออ ไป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 สวมแว่นคู่ใจไปครับผม ขับรถไปที่ฐานนะครับผมตัดไปที่ยังฐานนะครับ มาครับสองพี่น้อง
สวัสดีพี่พารามันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไปวางให้ดีๆนะมันงั้นพังได้นะ
อ่าฮะ มาแล้วครับ
เดี๋ยวรอก่อน
ไงไบร์ท
ปล่อยให้เด็กมารอกันเลย
เดี๋ยวตามมาก่อนนะเดี๋ยวจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง
ผมว่ามาแล้วเศร้า ตัดไปยังคนอื่นจิตใจสลายจะเป็นกรุ๊ป กับ ไบร์ทนะครับกรุ๊ปกับไบร์ทโดยเฉพาะกรุ๊ปนี่
ใครแล้ว
ฮะมีอะไร
น้ำตาแตกแน่นอนบอกเลย
ช่วยตะโกนบอกทุกคนหน่อยว่าตอนนี้เตรียมตัวได้แล้ว
เค
อันนี้คือสภาพเตรียมตัวได้เหรอครับเนี่ย
ทุกคนฟังนะอีกไม่นานมันจะมาแล้วเตรียมตัวเตรียมท่ากันเร็ว
<laughs> สภาพดูไม่ไหวนะไอ้แก๊งเนี้ย ยังพันแบบแผลอยู่เลยอะ ตัดไปที่พารา
ผมนั่งได้ไหมอ่ะ
เอาเลย ปิ้ว
โอเคช่วยเล่าหน่อยว่าเกิดอะไรกับพี่ผม
ก็มันค่อนข้างทำใจยากเลยอ่ะ
ยังไงอ่ะ
แต่มันก็คงไม่เชื่อหรอกมันเป็นเจ้านรกเลยนะไม่ใช่เจ้านรกมันเจ้าอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ละ
ก็เรื่องเรื่อง พวกเองรู้จักไอ้นี่หรือเปล่า
เจ้าสักอย่างที่มันบอกไอ้พิมพ์บายตัวใหญ่อ่ะ
อ๋ออันนี้รู้จักอยู่พี่เขาเล่าให้ฟังอยู่ว่ามันเป็นปรสิตที่ยังไม่มีชื่ออะหรือยังค้นพบชื่อก็ไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆคือสามารถควบคุมคนได้อะ
อ่า อ่า
คือพี่พวกเองอ่ะโดน ขอโทษที่รบกวนนะพาราว่าแต่แพรว่าเจ้าอยู่ไหนอ่ะฉันหาเท่าไหร่ฉันก็หาไม่เจอเลยเนี่ยคือถึงแม้จะเป็นคนเก็บเองก็เถอะแต่มันลืมไปแล้วว่าช่วยบอกหน่อยดิถ้าจำได้
เออ
อยู่ในห้องชั้นใต้ดินโอเคขอบคุณแล้วก็ขอโทษที่รบ
<laughs> เก็บ เก็บเองเอาเนี่ยไม่รู้อ่ะถามคนถามพาราพารายังรู้ อะไรวะเนี่ย
โทษทีพอดีงานมันยุ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่เล่าต่อเลยผมอยากรู้ว่าเกิดอะไรกับพี่ผมเล่าต่อหน่อย
เออ
เหตุการณ์เมื่อกี้เอากูเออแดกเลย
คือว่าพี่พวกเองโดนไปใครมินิทป่ะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาสไตล์เลย
อันนี้กวนตีนและ
เออ
คือพี่พวกเองอ่ะโดน
พาราเดือด
พี่ผมโดนอะไรแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
โดนปรสิตครอบงำเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย โอ้ย
เอาเขาออกไปจากห้องก่อน ประตูกว้างสามกูไม่พอยังจะช้ากูอีก
<laughs>
ขอโทษนะที่บอกช้าไปอ่ะ
กวนเองอ่ะกวนเองอ่ะ เออ โอ้ยทำใจไม่ได้เลยอ่ะ <laughs>
มึงไปทำงานต่อเลย
สภาพนี้ทำงานนะไปเถอะ
โอเคถึงแม้จะทำใจนานแต่ก็น่าจะทำใจได้อยู่แล้วมั้งแล้วนี่พอเดินเองได้หรือเปล่า
โอเคมันเดินเองได้โอเคน้องก็เดินเองได้ แต่คงจะจิตตกไปอีกนานนะครับจิตตกเลยผมว่า แจ้งข่าวกระทันหัน ปรสิตปริศนาเอาอีกแล้วไอ้นี่พิมพ์บาย ได้มีจำนวนอยู่จำนวนหนึ่งเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง และหนึ่งในนั้นมีโฟร์ด้วย โปรดแจ้งข่าวให้คนที่ยังไม่รู้ให้ทราบตายเลยอะ
โอ้ชิตไม่ต้องรีบบอกด่วนเลย
ตายแล้ววะ ตายแล้ววะให้ตายเหรอ ต่อครับต่อตัดไปที่ทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ แก๊งไอ้นี่เลยเนี่ย มาครับเตรียม ผมแค้นครับผมแค้นผมแค้น
ระวังตัวให้ดีนะเว้ยอย่าลืมนะมันมาตอนไหนก็ได้อะ
โอ้เพลง อ๋อมือถือ
ใครโทรมานะมิสเตอร์ก็อตเค
<laughs> คิดว่าเพลงบอสมาถ้าเพลงบอสมานี่คือ
ว่ามา
เฮ้ย
ตกใจเลยเนาะ
ฉันมีข่าวที่ต้องแจ้งให้ทุกคนรู้อ่ะช่วยเปิดไมค์ลำโพงหน่อยดิ
อ่า โอเค
เอาละทุกคนฉันมีข่าวใหม่มาประกาศคือเจ้าปรสิตปริศนาได้มีจำนวนหนึ่งอ่ะมาอีกแต่สักที่หนึ่งอ่ะซึ่งที่ฉันเดานั้นน่าจะมาถามพวกเราแน่นอนแต่สิ่งที่จำเป็นมากกว่านั้นอ่ะคือมันมีไอ้โฟสอยู่ในนั้นด้วย
<laughs> เอาซะเป็น โทรโข่ง อ่า นั่นแหละข่าวร้ายสุดแล้ว
ขอให้ทุกคนบางส่วนใครก็ได้กลับมาที่ฐานด่วน
เอาไงล่ะทีนี้ฉันนึกออกแล้วไอ้บาบากระชายและกลับไปที่ฐานนะปกป้องได้อยู่
<laughs> ช็อกเลย ช็อกเลยนะครับช็อกเลย
ไปเลยบันบันกระชายไล่
ใช่จะได้ใจความ
สั้นๆจะได้ใจความ
<laughs>
แอนเราขอรถกันหน่อยโอ้จอดไปไฟกระพริบแล้วจะเอารถคันไหนกันนะ เฮ้ยนี่น่ามี RPG ติดตัวเนี่ย
เออ
แล้วเราจะเอายังไงต่อ
พยายามรับมือก็พอ
ก็แบ่งกันเป็นคู่ๆดิ
ก็อยู่กับเฮียบอยอะ
อ่าฮะ
นี่
มีอะไรเหรอ
คือตอนนี้เรากับมันน่าจะเหลือน้อยๆกันแล้วอ่ะซึ่งตอนนี้นะต้องตามฉันมาแล้วนะตอนเนี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็อย่าลืมระวังหลังให้ดีล่ะ
โอเคครับตุ๊กแก แล้วก็
ขาทำอะไรเนี่ย
หัวมอเตอร์ไซค์
เตรียมตัวโจมตี
วินมอเตอร์ไซค์เฮ้ยอะไร
อะไรนะ
มาแล้วโอ้ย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  ตัดไปที่บัตรเราใช้ไร เอาจาก
นี่ใส่อะไรเราจะต้องไปไหนนะ
กลับไปที่ฐานให้ได้เร็วที่สุดอ่ะ
โอเคถือว่าได้อยู่
อุ้ยอุ้ยชนหัวแตกหัวแตกเลย ครับ
Holy fuck นี่เฮียอะไรวะนั่นน่ะ
ไม่รู้แต่ชนมันตายได้ก็ดีแล้วรีบกลับไปที่ฐานเถอะ
<laughs>
ไม่ต้องบอกกูก็รีบอ่ะ
ขับเร็วขนาดนี้ไม่ตายก็แย่แล้ว เออไปไปไป กลับไปดูที่ฐานกันครับ แล้วค่อยมาดูการต่อสู้ต่อ
เราไปหายพาราก่อนไป
อุ้ย ไป ใส่อะไรไปด้วยครับ ไปที่ห้องทำงาน น่าจะเป็นที่ซ่อม ที่ทำของหุ่นโฟนะครับผม
เอาอยู่ได้ไง
โอ้บันบันมาแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวทำไมพวกมึงกลับมาไวจังวะเนี่ยโอเคกูจะบอกมึงให้มิสเตอร์ก็อดเคส่งข่าวให้เรามาที่นี่
เฮ้อ <laughs> อ่าฮะ
ที่แน่ๆคือการแบ่งกระจายแต่ที่แน่ๆตอนนี้มึงทำอะไรอยู่เนี่ย กูกำลังกังวลเรื่องของไอ้กุ๊กกับไอ้ไบร์ทอยู่อะ
<laughs> เออมันตอนนี้มันจิตตกนะ
ก็วันอะไรอย่าบอกนะว่ามึงเรียกมันมาที่นี่เพื่อบอกว่าพี่มันโดนสิงอ่ะใช่ใช่ไหม
เออ
เออเป็นการกระทำที่ดีนะแต่ไม่รู้หรือเปล่าว่าไอ้ไบร์ทกับไอ้กุ๊กตอนนี้มันไปอยู่ไหนแล้ว
อ้าว เปลี่ยนมือแล้วก็อุ้ยโคตรเท่เอวมองเลยพารา เปลี่ยนมือปุ๊บไปเลย engineer ของกลุ่มไปที่การต่อสู้กันต่อเฮ้ย เออเอ้ยเฮ้ย เอ้ยยิงโอ้ย เอ้ยหัวแตกโอ้ พุ่งโชว์เท่ไปเมื่อกี้เดี๋ยวยิงก่อนมึนเลยมึนเลย ยิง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 เออเออหัวแตก ยิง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 ครับยิงยิงยิง โคตรมันผมบอกเลยโคตรมัน โอ้ยฉากเท่เอ้ยเอาว่ะ ปัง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 รัวกระสุนไม่ยั้งครับ บอกเลย กระสุนมีมาก ในที่สุดตรงนี้ก็มาถึงสักที
นี่ขนาดมีนอนนะยังโคตรเยอะเลยเนี่ยจริง
เฮ้อ
แต่เฮ้ยนี่พวกมึง คือมันก็ดีนะที่เคลียร์ตรงนี้หมดอะแต่เราไม่กลับฐานตามที่มันบอกเหรอฮะเห็นยืนอื่นตั้งนาน
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยกูลืมรีบกลับเร็ว
<laughs> เออเออยืนเออเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรต่อ
Skibidi ตอบตอนเย็ดทิศ
แป้งรีบกลับฐานเร็ว
เฮ้ออะไรเนี่ย
โอเคโอเค
ไปครับกลับ แล้วเสียงอะไรต่อนะครับเนี่ย ตัดไปที่บันบันกับชัยไลอีกรอบหนึ่ง รอบที่3
นี่ไปเหรอเกิดอะไรขึ้นบ้างรู้สึกไงบ้างอะ
โอ้ย
What the เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย
<laughs> อย่างกับห้องดับจิตอ่ะโอ้ยเฮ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 ้ย
ไอ้ใบหยุดเลยนะทำบ้าเนี่ย
มันจิตตกครับ
ขอโทษที่ขึ้นเสียงนะ ไปเข้าห้องก่อน
มันจิตตกครับ ดูดวงตามันด้วย
ฮัลโหล รู้จักถ้าว่าเขาน่าจะช็อกหนักเลยอะเราค่อยๆทำให้เขาดีขึ้นแล้วกันนะ
ส่วนไอ้นี่ไม่ดีดวงตานะไอ้ไฉไรเนี่ย
ก็เราควรทำอย่างนั้นแหละนะ
<laughs> น้องเขาเศร้าครับน้องเขาเศร้าโอ้ย ไอ้นี่ก็พังตลอดไอ้ตู้เนี่ย
เอาบอลมาเล่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย
ก็ไอ้ใบแค่เสียสตินิดหน่อยอะแต่เราเชื่อว่าเราต้องทำให้เขาดีขึ้นได้แน่
อ่า
ก็นั่นแหละนะพวกเราทำได้แค่นี้อะเนาะพวกเราทำไงได้
ก็ถ้าไม่บอกมันก็แย่กว่าเดิมนะผมบอกเลย
เอาอย่างนั้นเองเหรอก็โอเคถือว่าเริ่มอะไรจากเล็กๆก่อนแล้วกันนะถึงแม้จะทำยากก็เถอะ
แล้วเราจะทำยังไงต่อ
เฮ้ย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  แมงบ้า
ว้าวพี่โดนสิงว้าวน่าดีใจมากมั้งไอ้สัตว์
เดี๋ยวไป
เออ
พูดปากมาเลยไอ้กระต่ายมองโลกในแง่ดีแม่งพี่กูโดนสิงขนาดนี้แม่งพูดได้น้ำเสียงปกติเลยไอ้สัตว์ถ้าพวกมึงโดนบ้างจะเป็นไงบ้างฮะ
เฮ้อ
ใจเย็นก่อนนะใบพวกเราไม่ได้มองโลกในแง่
อ่า
ดีพวกเราแค่กำลังช่วยทำให้พวกนายดีขึ้นนะฉันรู้ว่ามันเจ็บใจมากแค่ไหนแต่
งั้นเราต้องพูดแย่กับมันนะผมบอกเลย
ถ้าหากนายจะเสียใจร้องไห้คิดว่าพี่นายจะกลับมาปะล่ะก็นั่นแหละที่พวกเราทำได้ตอน
โอ้ยเฮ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 ้ยพี่มันกลับมาได้เลยพี่มันกลับมาผมบอกเลยพี่มันกลับมา <laughs> โอ้ย พี่บายเฮ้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 ย ลองสเปน SCP
โอ้เฮียมันบุกมาได้ยังไงวะเนี่ย
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย
096 <laughs> แล้วมันบุกเข้ามาได้ไงวะ โอ้ย โอ้ย โอ้แม่งขโมยของหมดเลยตายแล้วครับตายแล้วครับจิตตกอยู่ด้วย ระเบิดอีกเอาดิ แม่กะเอาตายพวกนี้ อุ้ย อุ้ย ใครครับ ใครกันอ๋อ
มีใครบาดเจ็บกันบ้างไหมตรงตีเมืองสามตัวแล้วหนึ่งอ่ะไม่รู้แต่ยังไงก็ตามเราต้องเรียกไปจากที่นี่ก่อน
พารา
น้องรีบวิ่งตามมานะ
ฐานนี้อาจจะไม่ได้ เป็นฐานที่ดับสัญญาณนะครับ
วันหลังกูจะมาคนเดียวแหละ
<laughs> แม่งภาระชัดจริงๆโอ้โหโดนรูทของอีก
โอ้ยเฮีย
โอ้ย บ้าไปแล้ว
อ้าวอ้าวดูดิว่าใครมากันเนี่ย แม่ขอบคุณสำหรับร่างนี้มากๆเลยนะแล้ว
อ่า
อนาคตพวกแกจะเสร็จฉันแน่เจอกันไอ้พวกหนังหมา
ไอ้โฟร์แกมัน
แม่งเอ้ยยิงไม่ทัน
รีบไปเอาของกันก่อนเร็วโอเคโอเค
ไปไปไป
เราจะเอายังไงต่อเนี่ยฮะบาลา
ฉันรู้ว่ามันจะไปไหนกันมันจะไปที่กลางเมืองอีกรอบ
อ่าฮะ
แล้วมึงรู้ได้ยังไงเนี่ย
มันมีที่ไหนให้ไปอีกล่ะแล้วอีกอย่างบันฉันเชื่อใจอยู่ตัวเธอเธอต้องทำงานนี้ให้สำเร็จนะเพราะเธอคือผู้หญิงคนเดียวในหมู่ของเรา
อืม
แล้วจะทำมันได้เหรอจะมาอยู่ที่นี่แค่ไม่กี่สัปดาห์เองนะ
ผู้หญิงเหรอ เออตอนแรกผมก็มองเป็นผู้หญิงแหละแต่ว่า
เอานะบันฉันเชื่อมั่นในตัวเธอฉันรู้ว่าเธอทำได้
พอ มันคุยไปคุยมามันดูเหมือนผู้ชายมากกว่า
แล้วฉันจะสร้างปืนอันใหม่ให้พวกเธอมาสู้เอง
จะขนาดนี้ก็ได้วะ
นั่นแหละฉันเชื่อว่าเธอทำได้บันตอนนี้ฉันขอตัวไปทำงานก่อนแล้วนะ
โอเคสรุปผู้หญิงโอเคบันบานคือผู้หญิง
แล้วพูดถึงเราจะใช้สิ่งนั้นในการต่อสู้ดีไหมนะ ยังไงก็ต้องใช้วะแต่ขอยังไม่ใช่ตอนนี้แล้วกัน
บางครั้งมันพูดคำแรงๆอ่ะบางครั้งมันพูดคำแบบเบาๆผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นผู้หญิงผู้ชาย เลยปักว่ามันเป็นผู้ชายไว้ก่อน
เสียงดังอะไรนักหนาวะเฮ้ยน้ำฮาลาปะ
โอเคบันบานเป็นผู้หญิงครับโอ้
นี่เองจะรีบไปไหนอีกเนี่ยฮะ
อุปกรณ์ยังเยอะจังวะเพื่อน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะสร้างโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วอ่ะก็ใช่โปรเจกต์ใหญ่ยังทำงานไม่เสร็จเลยนะแต่ว่าแต่นี่รีบอะไรนะฮะเอ็งรีบเร่งร้อนเหลือเกินเนี่ย
เออ
เดี๋ยวข้าบอกตอนอยู่ที่อื่น ก็ได้
เอ็งนี่มันไม่รู้เลยจริงๆเลยนะไอ้โทเฟสใช่ไหมเนี่ย โอ้ยจิตตกมากเลย
มีใครเห็นเฮลบอยป่ะกับไอ้แฮงค์ด้วยอ่ะ
เออกำลังจะถามเลยเนี่ย
หมายถึงคนที่เดินมาอยู่ใช่ปะ
เออ
เฮ้ยเอาไงรอนานกันหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
มึงไปไหนมาของมึงเนี่ย
ก็แค่ก่อนไปลืมมาพีจีเฉยๆอะ
นี่ทุกคน
ฮะ
แล้วใครจะอาสาดูแลเด็กสองคนนี้อ่ะเด็กสองคนนี้ต้องการคนดูแลจิตใจนะ
กูขออาสาเดี๋ยวกูดูแลเด็กพวกนี้ให้เอง
เอ้ยกูนึกได้ตุ๊กแกอะ
นะ
ไอ้เฮียลืม
เอ้าไอ้ตุ๊กแกไอ้คน <laughs> ของเยอะสุด เดี๋ยว
เฮ้ยแบ็คกับกู นายสองคนไม่อยากแก้แค้นให้พี่ของนายเหรอ มาจับมือฉันแล้วฉันจะพาพวกนายแก้แค้นเอง
เดี๋ยวไอวัน รู้นะว่าอยากช่วยแต่ว่า <laughs> ว่าทางอื่นก็ได้ไหมให้มันสงบสติอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเฮียชิหายแล้ว
มึงวิ่งยังไงให้ระเบิดตกเนี่ย
แล้วสถานการณ์ข้างนอกเป็นไงวะเนี่ย
มึงก็ดูไอ้ตุ๊กแกนั่นดิ
ทำไมมันทางอยากจะเห็นผี
อะไร
ควาย
อุ้ย เฮ้ย
น่าได้แล้วอดทนใช้ได้นี่ แต่ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าความอดทนของแกนะจะอดทนเท่ากับที่โดนลูกแกบีบทีละนิดได้หรือเปล่า
โดนอีกแล้ว โอ้ยเฮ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 ้ย
ใครอีกวะ อ๋อดูดิว่าใครมา
อ่า
กูปากไอหมาปากเน่ากูจะฆ่ามึงไอสัตว์
เอ้ย
ปากมาแล้วไงอ่ะเพราะดีแน่ๆฉันจะไปที่ใหม่ และฉันจะไม่บอกแล้วว่าฉันจะไปไหนไม่ใช่ในเมืองละกัน
เอา อ่า
แล้วก็ฉันจะฆ่าพวกแกพวกดอหมา
มันจะไปเมืองแน่นอนครับทุกคน อุ้ย เฮ้ยโดนยิงหน้าก่อนที
มึงไม่ปาระเบิดยัดปากมันวะก่อนที่มันจะด่ากูมึงดูตุ๊กแกก่อนไป
<laughs>
เออเฮียกูลืม
เออว่ะ ลืมตุ๊กแกเฉย เอ้ยไม่เป็นไรใช่ไหมครับนกฮูก มันนกฮูกหรือนก โอเคน่าจะนกโอ้โห
เป็นไรมากเปล่า
บาดเจ็บหมดเลยนะ เออ
โอ้เยนี่บาดเจ็บจนกว่าจะพูดได้เลยเหรอ
มันถามทำไมวะ
เออไม่เป็นไรนะแค่พูดว่าได้เองเดี๋ยวเราใส่ที่คอก็ได้แล้ว
เออ แขนเกือบขาดอ่ะ
เฮ้ยน่าสงสารเป็นบ้าแล้วว่าแต่ฮิวบอยอยู่ไหนวะกูเหี้ยจังเลยไม่ใช่มึงมาตอนไหนเนี่ย
อุ้ย
คือกูไปเอาตัวไอ้แฮงมาบวกกับเอาของมาด้วยประมาณนั้นแหละ
<laughs> โอเคไอวินมอเตอร์ไซค์นี่คือเฮียบอยนะครับ
โอเคแล้วว่าแต่คนอื่นหายไปไหนกันหมดเนี่ยเห็นไม่มีใครเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นบันบอกว่าจะดูแลเด็กสองคนนั้นให้อะ
อันนี้กูรู้
อ่าฮะ
ใครโทรมานะ
เอาอีกแล้ว
ไอ้เวลาโทรมาเฉยๆมีอย่างว่ามา
ตัวล่างเปิดพันระบบไว้หน่อย
เดี๋ยววันหลังก็จะสร้างเครื่อง teleport พวกมึงแรกแหละ
<laughs>
ฮัลโหลทุกคนฉันจะบอกว่าไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะมันคิดจะไปที่กลางเมืองอีกรอบถามว่ารู้ได้ไงอ๋ออย่าถามเลยมันยาวแล้วก็ตอนนี้แบ่งบางส่วนไปที่กลางเมืองตอนนี้
อ่า <laughs>
เกิดอะไรขึ้น
ก็แค่ต้องไปที่กลางเมืองอีกแล้วอ่ะ
นั่นแหละผมบอกแล้ว
คราวนี้เราคนที่เคยไปแล้วไปอีกรอบสิแต่แค่คราวนี้เอาตุ๊กแกไปด้วยเพราะว่าบันบันดูแลอาสาเด็กสองคนนั้นให้อยู่
อือฮึ
โอเคตุ๊กแกคราวนี้จะให้นายไปที่กลางเมืองด้วยนะ
ไหวเหรอ
โอเคส่วนนายตามพวกฉันมา
ผมว่านกมันต้องมี พลังในตอนท้ายแน่นอนตัดเข้าไปในข้างในฐานนะครับ มันต้องทำอะไรสักอย่างได้ผมบอกเลย บันบันออกมาจากด้วยหน้าอัน เครียด
มานี่
มีอะไรเหรอครับ
ก็แค่อยากให้ดูอะไรบางอย่างเฉยๆนะ
อะไรเหรอครับ
เช็ดคราบเลือดก่อนไหม
ก็สิ่งนี้อะนะ
<laughs> สิ่งไหนครับอุ้ย ตายก่อนไหม พิมพ์บายเหรอหรือว่าพารา
แม่
โฟร์
ฉันคงจะเอาพวกแกไม่นานแล้วนะจากฉันไม่ได้เห็นใจเด็กนะฝากดูแลพี่เลี้ยงอันโง่ๆของแกด้วยละกันนะ
โอ้ย เฮ้ยอันนี้มาเย้อเย้ยเฉยๆเนี่ย มันมาเย้อเย้ย
อะไรนะ
พี่
มันมีจิตใต้สำนึกของโฟร์อยู่ใช่ไหม
อะไรนะ กูมันจะมีคู่มือเข้าใจไหมฮะ
โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ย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  แลกแลกแลกกลับมาครับเพื่อน นะโฟร์ โฟร์
ช่วยพี่ด้วย
โอเค แต่โอ้อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโดนถีบ
เจอกันสักทีสัตว์กูจะไปแล้ว
มันรีบหนีเลยอะ แสดงว่าโฟร์ทำได้แค่นี้จริงๆ
ใครเอา Skibidi ปาใส่กูเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> อะไรวะเนี่ย
คิดว่านายสองคนเป็นอะไรไหมมานี่มา
<laughs> ตัดไปที่คนอื่นที่กำลังจะเตรียมตัวไปที่กลางเมืองอีกรอบ แต่ณตอนกำลังจะทำไปไหน ดันมาโดนอะไรที่มาขัดการเดินทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเอาหมวกมาจากไหนเนี่ย
มีอุปสรรคนั่นเองนะฮะ
กูมีหมวกสำรองเยอะยกเว้นกระเป๋ากูนี่แหละไอ้เหี้ย
โอเคเรื่องของมึงก็ที่แน่ๆไปเอารถมาเตรียมตัวกันก่อนไปจะได้พร้อม
<laughs> หมวกนี่มันสำคัญจริงๆนะ
เฮ้ยได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ปะ
ไอ้หมวกแดง
เออว่ะกินมาจากโรงรถด้วยว่ะรีบไปดูกันก่อนดีกว่าไป
กินอะไรครับ
อะไรไหม้วะโอ้ยเฮีย
โอ้ย เอาอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอุ้ยเฮีย
แม่งต้องตกใจทีหลังตลอดเลย โอ้ยโลโอ้รถ โอ้ตกใจจริง รถพัง2คันเลย
ชิบหายแล้วเราจะเอายังไงเนี่ยฮะ หยุดก่อนไอ้สัตว์รีบบอกคนอื่นดิควาย
เออหยุดเลย ปืนอยู่ในมือเลยเว้ย ตัดไปที่พาลา บูม ใครบูม เออ <laughs> อะไรเลื่อนเลยเนี่ย
เออสวัสดีน้องบาลา
อ๋อบูมได้เป็นพี่ชายของโฟร์นะครับ
เออ อยากจะคุยกับฉันเรื่องหนึ่งเหรอได้ อืมทำไม น้องจะมาทำไมเหรอ อะ
ฮะ
อะไรนะ
ใจเลย <laughs> ถูกใจฮะ
โอเค
โอเค
กูจะรีบไปตอนนี้แหละ
นะ ขอโทษนะพี่ว่าไม่เป็นนะน้อง ขอพี่ว่าไม่เป็น
ทำไมต้องเป็นน้องกูด้วย มึงมีความแค้นกับกูไม่ใช่หรือไง ฮะ
อ๋อ
มึงเอาสิ่งที่กูรักไปเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งั้นได้แต่หากมึงเอาสิ่งที่กูรักไป กูจะเอาสิ่งที่มึงรักไปเหมือนกัน
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ แล้วคิดว่าเขาจะแก้แค้นให้น้องได้สำเร็จไหม เราต้องไปดูกันตอนต่อไปดีกว่า ขนลุกจริง ผมขนลุกเลย เป็น EP ที่ โอ้โห ขนลุกจริงนะเนี่ย ดูจบแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาจริง ตอนต่อไปรอชมครับนี่ บูม
กูจะรีบไปตอน
บูมครับ บูม เราเคยเห็นเขาเมื่อ ซีซั่นที่แล้วครับ ตอนที่เขาลบคลิปไปแล้วนะ โพสต์คลิปบายเมื่อ ครั้งที่ผมเคย react ไปนะ เขาก็เก่งทีเดียวนะ แต่โอ้โห ตอนนี้ผมบอกเลย มันมาก แต่ยังไม่ถึงช่วงจริงๆจังๆ แต่ว่าตอนหน้าผมบอกเลยมันแน่นอนครับ ใครนะผมแล้วสวัสดีขอคูดมานะผมเจอกันในไลน์นะเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ